สวัสดีจ้า Hello 大家好 สวัสดีจ้า 大家好。今日嚟煲啊，個煲嗰啲水，薑水俾大家睇下。今日嚟煲涼茶，煲薑茶俾大家睇。呢個有薑片嘅，有紅棗嘅啊，仲有片糖嘅。วันนี้จะมาต้มน้ำสำหรับทำให้เลือดลมดี สำหรับจะกินแล้วไม่ค่อยเป็นหวัดนะคะ ก็ทำให้เลือดลมดีนะคะ เลือดลมดี ช่วยระบบย่อยของอาหารนะคะ ขิงนะคะ ใส่ขิงนะคะ แล้วก็มีพุทราจีนไม่มีเม็ดนะคะ มันมีแต่เนื้อจ้ะ อันนี้เอาเม็ดออกแล้วนะคะ พุทราจีนแช่น้ำก่อนนะคะ แช่น้ำก่อนนะคะ พุทราจีน อันนี้ทำให้เลือดลมดีนะคะ ขิงนะคะ เลือดลมดีจ้า ระบบไหลเวียนของเลือดเนี่ยจะดีจ้ะ แล้วก็พุทรานี่ ประโยชน์ของพุทราเนี่ยคือทำให้บำรุงเลือดจ้ะ พุทราทำให้บำรุงเลือดนะคะ ทีนี้เราจะมาต้มให้ดูจ้ะ เราใส่น้ำตาลปึกเข้าไปนะคะ ใส่น้ำตาลปึกเข้าไปจ้ะ เราใส่เข้าไปเลยจ้า ใครต้มอยากจะกินร้อนๆก็ได้ หรือว่าอยากจะต้มแล้ว รอให้เย็นแล้วเอาแช่ตู้เย็นเอาไว้กินตอนเย็นก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดแล้ว รอให้เดือดแล้วเลยจะใส่น้ำตาลจ้ะ ขิงเนี่ยก็บำรุงนะคะ ขิงบำรุง แล้วก็พุทราก็บำรุงจ้ะ พุทรานี่ประโยชน์ของพุทรานี่คือบำรุงเลือดนะคะ ตามของยาจีนเนี่ยคือจะบำรุงเลือด แล้วก็ขิงเนี่ยทำให้เลือดลมดี ระบบไหลเวียนศีรษะ ระบบไหลเวียนของเลือดเนี่ย ระบบไหลเวียนของเลือดเนี่ยจะดี ช่วยให้ระบบย่อย หรือว่าท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ยจะดีมากเลยจ้ะ ทีนี้เรามาต้มเลยนะคะ เรามาต้มเลยนะคะ ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดแล้วใส่ไปเลยจ้า เดี๋ยวเราต้มสักพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลปึกเข้าไปจ้ะ ใส่น้ำตาลปึกเนี่ยอย่าใส่หวานจนหวานมากจนเกินไป ให้ไม่มีรสหวานนะคะ ใส่ให้มีรสหวาน ไม่หวานมากจนเกินไป ถ้าเกิดหวานมากแล้ว ประโยชน์ของยาเนี่ยจะไม่มีคุณภาพ คือได้ความหวานเยอะไปจ้ะ ความหวานเนี่ยจะมีความหวาน รสชาติให้ออกมีหวานปะแล่มปะแล่มจ้ะ ทีนี้เราต้มไปเรื่อยๆนะคะ ต้มไปเรื่อยๆจนเดือดนะคะ ต้มประมาณ 20 นาทีจ้ะ เดี๋ยวรอให้เดือดแล้วทีนี้เราจะใส่น้ำตาลปึกเข้าไป แล้วต้มประมาณ 20 นาทีจ้ะ อ๋อ โอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่จ้ะ 呢度咧就薑咧就有血氣循環啦，仲有紅棗咧就係補血㗎。我就煲咧就落片糖㗎吓，落唔好太甜啦吓，覺得飲落去咧覺得有少少甜啊。而家天氣比較開始涼啦，飲呢啲比較適合㗎啦咁就落唔好太甜啦吓，落覺得飲覺得有少少甜就得噶啦。就煲幾耐咧？就煲20分鐘就夠噶啦吓。好啦，而家由得佢滾，滾咗之後咧，就落啲片糖，รอให้เดือดแล้วเราจะใส่น้ำตาลปึกเข้าไปจ้า โอเคจ้า เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้า มาจ้า น้ำเดือดแล้วนะคะ ทีนี้เราจะใส่น้ำตาลปึกเข้าไป แล้วจะต้มประมาณ 20 นาทีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาชิมกันว่ารสชาติหวานพอไหม อย่าหวานมากจนเกินไป เราจะใส่น้ำตาลปึกเข้าไปจ้า ใส่น้ำตาลปึกไปสี่ก้อนก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมดูว่า น้ำตาลละลายแล้วเรามาชิมว่ารสชาติหวานพอดีไหม ถ้าเกิดยังหวานไม่พอดีนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลเพิ่มไปอีกนะ แต่ว่าอย่าหวานมากจนเกินไปนะคะ ขิงเนี่ยช่วยให้เลือดลมดี พุทราเนี่ยช่วยให้บำรุงเลือดจ้ะ แล้วใส่น้ำตาลเข้าไปเนี่ยทำให้มีรสหวาน ทำให้กินง่าย 我哋薑咧就有血氣循環啦，同埋啲紅棗咧就有補血嘅啊。落啲片糖落去咧就甜甜地，就令到冇佢咁難飲嘅吓，所以就適合飲噶啦呢個啊。對個腸胃又好啦，對個血氣又好啦吓，可以補血補氣啦呢個啊。好啦，煮多佢啊20分鐘再試味啊，睇夠唔夠甜啊，唔好太甜喎，煮得唔好太甜啊，同埋我哋落咗嗰啲紅棗咧，紅棗係比較香啊，比較有啲甜味嘅，有啲香味㗎。咁啊，พุทราจีนเนี่ยเราใส่เข้าไปมันจะมีรสหอมนะคะ พุทราจีนเนี่ยจะมีรสหอมและจะมีรสหวานด้วยจ้ะ ทีนี้เราใส่เข้าไปน้ำตาลปึกเข้าไปแล้ว เราก็อย่าใส่มากจนเกินไป อย่าทำให้หวานเจี๊ยบนะคะ ไม่ทำให้หวานมากจนเกินไป ให้มีรสหวานแต่ไม่หวานมากจนเกินไปค่ะ ค่ะ เราต้มต่อไปประมาณ 20 นาที เดี๋ยวเรามาดูกันจ้า มาจ้า ต้มไปสักพักหนึ่งน้ำตาลละลายแล้วนะคะ ทีนี้เรามาชิมดูก่อนว่าหวานพอหรือยังนะคะ เรามาชิมจ้า ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลย กลิ่นหอมของพุทรานะคะ เรามาชิมกันเลยจ้า 咁啊，而家好香啊，聞到都好香嗰啲紅棗啊，紅棗，咁啊試一試味，睇夠唔夠甜。หวานพอดีจ้ะ โอเค เราไม่ต้องใส่น้ำตาลแล้วนะคะ หวาน